สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เราจะพาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเดินหน้าไปพร้อมกันครับ การท่องเที่ยวถือได้ว่าเป็นธุรกิจซึ่งเป็นหัวใจหลักของประเทศไทยและเป็นรายได้หลักที่สำคัญนะครับซึ่งแม้ว่าไทยจะมีความโดดเด่นแล้วก็เป็นประเทศที่ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของภูมิภาค แต่ภายใต้สถานการณ์ที่ไทยกำลังถูกจับตามองจากนานาชาติว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการ ไม่แน่นอนทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมายอดนักท่องเที่ยวก็หายไปเป็นจำนวนมากทำให้การท่องเที่ยวนั้นจำเป็นจะต้องมีการปรับ การกระตุ้นกำลังซื้อ และสร้างความต้องการในการเดินทางมายังไทยผ่านวิธีการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรดโชว์ในต่างประเทศการเชิญตัวแทนรายใหญ่มาเยือนยังเมืองไทยนอกจากนี้ยังต้องเสริมศักยภาพพื้นฐานและทิศทางให้มีความชัดเจนในหลากหลายประเด็นเช่นการตรวจคนเข้าเมืองการตรวจลงตาวีซ่า ที่สำคัญนะครับในส่วนของภาคเอกชนมุมมองด้านการท่องเที่ยวก็มองกันว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่จุดที่เลวร้ายที่สุดที่เคยพบแต่ความมั่นคงทางการเมืองที่เกิดขึ้นในตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ทำให้ไทยสามารถที่จะฟื้นการท่องเที่ยวกลับมาได้แต่ต้องมีมาตรการที่กระตุ้นอย่างแข็งแรง จากที่ก่อนหน้านี้ทำอย่างเป็นปกติ กลไกเอกชนนั้นก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือแต่สำคัญที่สุดก็คือแรงหนุนจากทางภาครัฐที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งที่ผ่านมาเราจะได้เห็นการจัดระเบียบการขนส่งโดยสารมาตรการรักษาความปลอดภัยและการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมในขณะนี้เอกชนก็เชื่อนะครับว่าจะช่วยหนุนให้การท่องเที่ยวไทยนั้นที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง มาตรการระยะสั้นเร่งด่วนมาตรการระยะยาวควรจะต้องเดินหน้าอย่างไรบทเรียนจากการท่องเที่ยวที่ได้เจอกับหลายๆครั้งที่ผ่านมาอะไรบ้างที่ควรจะนำหยิบยกมาใช้ในช่วงนี้ครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากดร.อดิษฐ์ ชัยรัตนานนท์นะครับอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ณวันนี้แผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวของคสช.กับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเดินมาถูกทางหรือยังครับ
ต้องบอกว่า แผนฟื้นฟูของไทยเราเนี่ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยเรามีความเก่งกาจของเราอยู่แล้วเพราะเราทำกันมานานนะครับทุกครั้งที่เราเกิดวิกฤตหลายๆครั้งเราก็มีแผนมีมาตรการที่ออกมารองรับอยู่ตลอดแต่ถามว่าณวันนี้ถูกทางไหมต้องบอกว่าถูกทางแต่ความเข้มข้นเพียงพอไหมผมยังมองว่าความเข้มข้นยังไม่เพียงพอ ประการแรกเนี่ยเมื่อเราเกิดปัญหาจากภาพลักษณ์ของประเทศทำให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยนะครับมีการสะดุดหรือว่ามันมี เพื่อตลาดมันเริ่มหยุดลงเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศก่อนอีกส่วนหนึ่งมาตรการในการตุ้นตลาดในต่างประเทศตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็มีงานที่ทำเป็นประจำอยู่แต่ถามว่าการที่แก้ไขวิกฤตปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้ประกอบการเองแล้วอยู่ตรงนี้เองผมก็ยังมองว่า มันยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาทำให้สามารถเป็นกระแสให้กับผู้ประกอบการได้ว่าเฮ้ยพวกเราต้องไปช่วยกันนะพวกเราต้องไปนั่นไปนี่นะตรงสิ่งเหล่านี้เองที่ผมมองว่าความเข้มข้นที่มันยังเบาบางไปหน่อยครับ
ครับแอตต้ามองยังไงครับเพราะว่าถ้า จะถึงช่วงตุลากันยาพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะฝรั่งหรือชาวตะวันตกเนี่ยมา
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าภาพในวันนี้ของความมั่นคงความมั่นใจในความปลอดภัยเนี่ยจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวกลับมาได้ไหมครับถ้าเราใช้มาตรการปกติหรือว่าต้องเร่งมากกว่านี้ต้องทำอะไรออกมาบ้าง
สิ่งแรกเลยผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยข้อดีของสถานการณ์ปัจจุบันผมมองว่า
นิ่ง
ภาพลักษณ์ของเรื่องความนิ่งสองเรื่องความปลอดภัย
อืม
เพราะว่าเรามีมาตรการในการที่กวาดล้างอบายมุขก็ดีนะครับแล้วก็มีการจัดระเบียบสังคมเหล่านี้ผมว่านี่คือจุดแข็งจุดหนึ่งของการที่เรากลับมาจัดระเบียบประเทศไทย
อืม
ตรงนี้เองคือตัวหนึ่งที่สามารถที่ไปสร้างเป็นจุดขายให้กับนักท่องเที่ยวได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นการที่พาประเทศไทยเดินหน้านะไม่ใช่ฉุดประเทศไทยถอยหลังแต่วิธีการการกระทำหลายๆประเทศหรือหลายๆชาติเขาอาจจะไม่เข้าใจในมุมมองตรงนี้เองคือการสื่อสารที่ภาครัฐเนี่ยที่ต้องทำการสื่อสารว่าทำไมวันนี้เราต้องยืนอยู่ณจุดนี้และจุดนี้ให้อะไรกับนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวขั้นนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะได้อะไรซึ่งระยะเวลาสามเดือนจากกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะต้องรีบทำตลาดเพื่ออย่างน้อยให้ได้ปลายปีเนี่ยให้ได้ตลาดนักท่องเที่ยวกลับมาอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราอาจจะเหลือสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำอะไรบ้างอาจจะกลับมา แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมที่ผ่านมาการออกไปรถโชว์ตามปกติไม่สามารถที่จะเรียกความมั่นใจอะไรได้ใช่ไหมฮะ
ได้อยู่แล้วครับคือการลดโชว์หรือการออกไปการทำการตลาดทุกครั้งเนี่ยมันได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ในสถานการณ์ที่เรามันผิดปกติมากกว่าเดิมเนี่ยมันต้องมีความเข้มข้นมากกว่ามันต้องสร้างสร้างแรงจูงใจมากกว่า
การท่องเที่ยวในมุมมองของแอตตาเนี่ย เรื่องระยะยาวหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ภาครัฐในช่วงนี้ฝ่ายบริหารควรจะต้องเข้าไปรื้อหรือเข้าไปเริ่มเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างครับ
ในมุมมองของของฐานะที่ผมเป็นผู้ประกอบการมานานแล้วผมก็อยู่ในวงการนี้มานานก็เห็นเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยผมก็การปรับ ปรับปรุงระบบโครงสร้างบูรณาการโครงสร้างทางด้านการการท่องเที่ยวหนึ่งตั้งแต่ทักษะเรื่องบุคลากรทำอย่างไรให้เรามีความพร้อมมากขึ้นมีความมีความเข้าใจมากขึ้นและเดินไปในเป้าหมายเดียวกันก็คือ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของประเทศสองเนี่ยเรื่องแหล่งเงินทุนเพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้ผู้ประกอบการของเราเองเนี่ยเป็นระดับ Super S เป็นระดับ เอฟ เอ็ม อี เยอะเมื่อเกิดวิกฤตครั้งหนึ่งทุกคนก็รู้สึกจะป้อแป้ไปหน่อยตรงนี้นะครับเราคงจะต้องมีมาตรการเสริมอย่างไรให้เขาสามารถที่ยืนหยัดอยู่ได้และสามารถทนแรงกระแทกได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับตัวที่สามเนี่ยก็คือ เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งวันนี้ไม่ว่าสิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมาก ผู้ประกอบการก็สามารถใช้ประโยชน์จากเรื่องระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยในการทำการตลาดสู่โลกภายนอกได้มากกว่าเรา สังเกตได้วันนี้เนี่ยนะครับเจ้าแห่ง digital marketing ในประเทศไทยเนี่ยผู้ประกอบการไทยยังต้องไปอิงผู้ประกอบการต่างชาติเป็นหลัก
พูดง่ายๆจะขายขายโรงแรมในบ้านเราจะขายทัวร์ในบ้านเราก็คือต้องไปเข้าเว็บไซต์เข้าอะไรอินเทอร์เน็ตต่างประเทศที่เขาขายกัน
ใช่ที่ ฝั่งประเทศใช่ ซึ่งแพลตฟอร์มของเราเองที่เป็นระดับแนวหน้าของประเทศไทยเราก็ยัง
ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงพอ
ก็คือต้องไปเสียค่านายหน้าตรงนู้น
ใช่ครับนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือวิธีการทำงานเนี่ยก็คือว่าในทุกภาคส่วนไม่ว่าทางแหล่งชุมชนก็ดี ตัวผู้ประกอบการก็ดี หรือภาครัฐก็ดีเนี่ยผมยังมองว่าบางครั้งเนี่ยการประสานงานหรือการเดินเป็นทีมเวิร์กเนี่ยยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีพอ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นระบบโครงสร้างเหล่านี้รัฐคงต้องวางมาตรฐานและวางแบบแผนอย่างไร ให้ทุกองคาพยพเนี่ยสามารถเดินไปในจุดหมายจุดเดียวกันได้ เดินไปในสิ่งที่ที่เรามองและเห็นตรงกันได้
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หรือแม้ตัว ตัวสมาคมผู้ประกอบการในแต่ละสมาคมก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน
อืม
เนี่ยแหละก็คือจุดหนึ่งที่วันนี้เมื่อคอสอชอเข้ามาตรงนี้ ผมมองว่านี่คือระบบที่เราคงต้องมองกันในระยะยาว เราต้องเห็นธง ต้นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็เดินไปทางเส้นทางเดียวกัน เพียงแต่ว่าในแต่ละสมาคมในแต่ละองค์คาพยพทุกตัวที่ทำงานเป็นฟันเฟืองเนี่ยต้องทำหน้าที่ที่หนุนเนื่องซึ่งกันและกัน
ระหว่างการเปิดประเทศกับเรื่องความมั่นคงเนี่ยควรจะมีการสร้างสมดุลยังไงครับเพราะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่จากรัสเซียที่มีรายได้เราก็ต้องการ นักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางที่นิยมจะมาในช่วงหน้าร้อนของเขามาเอ่อ medical hub ประเทศเราก็มี
ครับ
นักท่องเที่ยวจากกลุ่มชาวจีนที่กำลังเป็นเศรษฐีใหม่ก็เยอะแต่ดูเหมือนว่าเราเองก็ยังมีความไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนี้ของการเปิดหรือการดูแลเรื่องความมั่นคงเนี่ยตรงนี้ดร.ดิษฐ์มองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ผมมองว่าเรื่องนี้เราน่าจะดูญี่ปุ่นนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยคนไทยจะไปญี่ปุ่นเนี่ยยากมาก เพราะญี่ปุ่นก็มองเรื่องความมั่นคงเหมือนกัน
อืม
มองว่าแรงงาน ไทยเนี่ยอาจจะไป หนีแล้วก็เข้าเมืองเพื่อทำงาน
อืม อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นเปิด
คือผมว่าเขาก็ยังกลัวอยู่นะแต่เขาก็ต้องการเงินมากกว่า
เขามีมาตรการในการสกรีน
อืม
ถูกไหมครับ เขาก็มีการจับสถิติว่าเข้ามาหนึ่ง หนึ่งร้อยคนมีกี่เปอร์เซ็นต์มีกี่แล้วก็มีการจับ สถิติอยู่ตลอดเวลาสองเนี่ยเขาก็มีมาตรการในป้องกันว่าถ้านักท่องเที่ยวคุณเข้ามาคุณจะต้อง ทางบริษัททัวร์หรือทัวร์โอเปอเรเตอร์นะครับแหล่งท่องเที่ยวจะต้องมีการบริหารจัดการแล้วก็เสริมกับเรื่องความมั่นคงหรือความปลอดภัยกับภาครัฐอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินเองว่าทางการญี่ปุ่นเองเนี่ยวันนี้ปล่อยให้คนไทยเข้าไปเที่ยวอย่างเสรี
อืม
อย่างแรกเลยเขาต้องการกระตุ้น
แต่เราต้องสแกนนิ้วสแกนม่านตาสแกนอะไรทุกอย่าง
ใช่ ที่สำคัญคือ
ถ้ามีปัญหาเขาแบนบริษัททัวร์
แบรนด์บริษัททัวร์บริษัททัวร์ก็อาจจะถูกเพ่งเล็งหนึ่งหรือว่าวันนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวไทยถ้าเกิดวันนี้คุณทำให้เกิดสังคมเขาเกิดปัญหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสิทธิตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้
ดร.ดิษฐ์มองไกลไปถึงขนาดที่เราจะต้องยกเลิกวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวบางประเทศอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมมองว่า ประเทศไหนที่มีศักยภาพครับผมแล้วก็มีความพร้อมเราอาจจะไม่ต้องยกเลิกระยะยาวเราอาจจะยกเว้นค่าวีซ่าก็ได้ถ้า
ต้องพิจารณา
แล้วถ้าเรา
ทำวีซ่าแต่ยกเว้นค่าวีซ่า
ยกเว้นค่าวีซ่า
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
ก็เป็นมาตรการที่สกรีนได้แล้วก็สามารถสร้างแรงจูงใจให้กับตลาดอย่างเช่นตลาดจีนเรามองว่าตลาดจีนทุกวันนี้โอ้โหมันใหญ่นะครับแต่ว่าพอตลาดจีนเข้ามาเยอะๆเราก็มีปัญหาเรื่องดีมาเรื่องความสมดุลของตลาดเหมือนกันแต่ช่วงนี้ระยะของเราเนี่ยนะครับระยะสั้นเนี่ยเราต้องการมากเราอาจจะเปิดการยกเว้นการทำวีซ่าในช่วงสักสามเดือนเพื่อทำให้ตลาดช่วงนี้เนี่ยที่มันซบเซาเนี่ยเข้ามากระตุ้นให้องค์คาพยพหรือว่ากลไกทางการตลาดมันเดินต่อไปได้ ผมมองว่าวิธีการทำการตลาดกับกลไกภาครัฐเนี่ยมันสามารถที่จะทำแล้วก็ค่อยปรับไปปรับไปหาความลงตัวได้ไม่ยาก
แบบอย่างจากเกาหลีที่เอาวัฒนธรรมมาขายแบบอย่างจากมาเลเซียที่พี่ไทยทำอะไรเขาก็ทำตาม
ครับ
แบบอย่างจากสิงคโปร์ที่เกาะเล็กๆสามารถที่จะสร้างทรัพยากรท่องเที่ยวไทยเราควรจะเรียนรู้จากประเทศเหล่านี้ยังไงเพราะว่าทรัพยากรเราดีที่สุดทำเลที่ตั้งเราดีที่สุดแต่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะยังไม่แข็งแรงเพียงพอเนี่ยเราดูจากหลายๆประเทศเราควรจะปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม
ผมมองงี้ครับว่าอย่างแรกเลยไทยไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใคร แต่เราว่า เราเอาสิ่ง
เรียนรู้ได้ไหมฮะเรียนรู้จากประเทศเขาได้ไหมฮะ
เรียนรู้ ในสิ่งที่เป็นจุดดีหลายๆจุดเอาอย่างเช่นนะครับผมก็คิดว่าอย่างยี่เกาหลีเนี่ยเขามีการถ่ายทอด
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมก็คือ เคป๊อป สร้างเป็นกระแสทั่วโลกซึ่งวัฒนธรรมไทยเราก็มีอะไรหลายๆอย่าง
ละครไทยก็ขายดีในจีนในไต้หวันเนี่ยฮะ
ใช่ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าวันนี้ เรายังไม่ได้เดินไปทั้งระบบวันนี้ละครไทยขายได้ดีในจีนใช่ในไต้หวันสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าข้อมูลเชิงประจักษ์ผมยังมองว่าภาครัฐยังไม่ได้ไปให้การส่งเสริมแนวความคิดทางการตลาดตรงนี้เพื่อสร้างกระแสให้เกิด
มันโตของมันเอง แปลงเป็นเงินกลับมาไม่ได้
เป็นเงินกลับมายังน้อยไป
ครับคิดว่าในวันนี้คสช.ควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกสักอย่างสองอย่างเพื่อทำให้ไปสู่เป้าหมายตรงนี้ให้ได้เพราะเรามองในแง่ของวิชาการแต่หลายๆอย่างหลายๆเรื่องเนี่ยคุยกันมาหลายรัฐบาลแล้วแต่ไม่เดินหน้าไปได้อย่างจริงจังดร.ดีคิดว่าอะไรที่ควรจะทำณ
ผมมองเลยครับอย่าง
ช่วงเวลาแบบนี้
อย่างณช่วงเวลานี้สิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของประเทศไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือเราเปลี่ยนผู้นำเราเปลี่ยนธงของประเทศถึงเวลาหรือยังครับที่ว่าวันนี้คนในท่องเที่ยวเองเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าต่อไปประเทศไทยจะต้องเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่ดีที่สุดในเอเชียมีธงนี้ธงเดียวเราจะทำภายในสามสิบปีห้าสิบปีถึงตรงนั้นก็ได้แล้วเรามาดูว่าถ้าวันนี้เราจะเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่ดีที่ดีที่สุดในเอเชียเรามี mission หรือมีภารกิจอะไรก็คือหนึ่งเราต้องมีการบริหารความต่อเนื่องที่ดีทุกครั้งที่เราเกิดวิกฤตทุกอย่างเรา stuck หมดต่อไปเราต้องมีมาตรการในการรองรับการบริหารงานวิกฤตและทำให้เกิดความต่อเนื่องได้สองเนี่ยก็คือเรื่องคุณภาพของการท่องเที่ยวคุณภาพของการท่องเที่ยวแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งก็คือคุณภาพของสิ่งแวดล้อมแหล่งท่องเที่ยวเราจะมีมาตรการในการอนุรักษ์อย่างไรเราต้องมีระบบมาสองเนี่ยคุณภาพของนักท่องเที่ยวก็คือการคัดกรองแล้วก็การที่ทำสิ่ง
ต้องตอบให้ได้ว่าเราจะเลือกกลุ่มไหน
ต่อ เรื่องกลุ่มไหนแล้วเราจะสร้างอะไรให้เป็นมูลค่า ที่ตอบแทนสูงสุดให้กับนักท่องเที่ยวตัวที่สามก็คือมูลค่า คุณภาพของชุมชนทำอย่างไรให้ชุมชนสามารถเลือกในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยถนัดและทำได้เช่นชุมชนนี้เหมาะที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนนี้เหมาะที่จะท่องเที่ยวเป็นชุมการการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือธรรมชาติหรือใดๆก็แล้วแต่สามองค์ประกอบนี้คือสิ่งที่เราสำคัญตัวสุดท้ายของคุณลักษณะที่เราก็คือการบริหารความสมดุลทำอย่างไรให้เรามีการบริหารความสมดุลระหว่างดีมานด์คือความต้องการของตลาดแล้วก็ความต้องการของชุมชนในการสร้างอาชีพสิ่งเหล่านี้เนี่ยวันนี้เรายังมีน้อยมากก็คือที่เราคุยกันเรื่อง career เรื่อง carrier capacity อุทยานแห่งนี้วันหนึ่งรองรับได้เท่าไหร่สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้วันหนึ่งรับได้เท่าไหร่แล้วเราจะมีการบริหารจัดการอย่างไรแบบนี้แหละครับมันจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนโดยที่เราต้องใช้ทั้งสามส่วนก็คือการบริหารความต่อเนื่องเรื่องการบริหารเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องความสมดุลของความต้องการทางด้านการตลาดและผู้ประกอบการและความเหมาะสมในการบริหารจัดการถ้าวันนี้เราทำสามส่วนนี้ได้เราวางหลักได้ปุ๊บเราค่อยมาดูว่าเราจะบริหารยังไงในเรื่องการทรัพยากรบุคคลการบริหารการเงินนะครับวิธีปฏิบัติแล้วก็ เทคโนโลยีในการสื่อสารทำให้องค์ประกอบภาพรวมทั้งสี่ก้อนเนี่ยนะครับมัน support แล้วก็เดินไปความเป็นการท่องเที่ยวยั่งยืนที่ดีที่สุดในเอเชีย
ผมถามสั้นๆ know how มี รอแต่เพียงทิศทางและคำสั่งเพื่อจะเดินไปอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอมุมมองของภาคเอกชนกลุ่มเอกชนที่มองสะท้อนกับการบริหารในช่วงนี้ต่อการเปลี่ยนแปลงในวงการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยววันนี้ได้รับเกียรติจากดร.อดิษฐ์ ชัยรัตนานนท์นะครับในฐานะอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวขอบพระคุณครับ และนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับท่องเที่ยวโอกาสในการรับเงินสดและโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของประเทศวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนสวัสดีครับ